เมื่อผมเปิดได้ ISAK TOTS อีซักอีซัก เล่นเลยเล่นเลย ไม่ต้องลูกกาละ มี finesse shot มี low drive มีมง มี power shot โอ้ยเวลาผิด ถ้ามี quick step สักเงินหน่อยวะโอเคนะ สวยกุลิต กุลิชแก๊ง ซาร่า อ้าว เล่นเลียดดิ โลได
Goal on his debut, no less. What and he keeps his composure. Finish.
เล่นเลียดดิ โอเค
Great work to make sure it didn't go over the line. Well, if you're wondering about added time, two minutes it'll be.
โลไดโอเค
Teammates available.
โอเค โอเคนะ
Well, attacks are plenty, but now defensive resilience is what's called for.
โลได โอเค โอ้ออกเลยว่ะ ผมก็ยัดใส่หูฟังแป๊บ ไม่ได้อะไรเลย อ๋อ แต่มันจะได้แบบ ค่า เอ็ก พี แบบ โอ้โอ สวยครับ ไม่ดึงเขา จะได้เป็นหัวแถวแล้ว โอเค ยูเซดิ โหกุลิตผลตัวนิดเดียว ตัวเองล้มถามจริง ไม้เพยอง โอ้ โอ้โห ไวมาก ไวเกิน What ผมผิด โลได โอเค ไม่โลไดก็ได้